<c oughs> สบายดีทุกคนสบายดีมานนี้พบกันอีกอยู่ที่เก่าที่เดิมทุกคนมันนี้นี่เทว่าทองฟ้าเมื่อคืนเนาะทุกคนเนะาะมันนี้มาอัปเดตให้เบ่งต้นอันนาต้นมอนจากเมื่อน,นั่นเขียวเนาะเขียวเนาะกะจีออกจุม่มออกจุ่มเป็นเป็นดอกเป็นหมากนะมามันนี้นี่เริ่มแดงเริ่มสุกแน่นและ หมากตัวที่มันสุกนะกินแล้วก็หวานรสชาติหวานเนาะวันนี้นี่ถือว่าสิบโเรออัพเดตยังลลยให้เบิ่งเด้พอ <p> พักยาค่ะหุ่นพ่นก็เริ่มใหญ่แล้วนะ,นะก็สิให้เบิ่งนน้อยนึงเนาะอืมแต่ว่าเป้าหมายลักๆมืมันนี่ก็คือว่าสิให้เบิ่งอันหมักมอนเนะาะหมักมอนไปเอาไปเบิง่งนดากัน นี่เลยพระเอกของงานทุกคนเมื่อก่อนที่ให้เบ่งนะะมันจะเป็นนันดอกเป็นหมากนหน่อยเคี้ยวกระจีเนาะมาเมื่อนี่นี่เบิ่งเอาได้ทุกคนถือว่าซุกเริ่มซุกแล้วเนาะเริ่มแดงแล้วแดงๆแ,แบบที่นี่ก็ือวากาลังเคียมซุกแล้วเนาะน่ะให้เบ่งใกล้ ้อมันมีมงปรับมันอยู่เนาะนี่เห็นบ่ชัดเจนบ่ทุกคนชัดเจนบ่เนาะชื่อว่าเริ่มละเริ่มสุกละเนาะเริ่มสุกละนี่อ อยากว่าเป็นเกือบมดถุกงารเลยได้ทุกคนแต่ละหมากแต่ละดอกที่มันออกมานี่นะเกือบว่าจะบ,บ่มีหมากจะบ,บ่มีหมากที่หล่นเลยเนาะจับจับจับถุกหมากเนาะจับถุกหมากเลยเลยอ สายพันธุ์นี่นี่คือบอกในคิดต้นอนาคตก่อนๆนั่นแหละทุกคนมันเป็นสายพันธุ์ใบใบใบน้อยเนาะแล้วก็ใบหน่อยอะรีได้เบิ่งสังเกตเบิ่งใบกับบริหลายเนาะใบในน้อยใบในน้อยจักสายพันธุ์อย่างเนาะตัวนี้นี่ผู้ใดห้องจักกะคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อเบิ่งเนาะเป็นตาเป็นตาปลูกไว้ กินไว้สวยงามก็ได้เด้อทุกคนเบ่งน,นี่นี่ดำดำเลยสินี่เป็นที่ว่ากินได้แล้วนี่ยน,น,น,นี่ดำดำเลยสิดำดำเลยสิทีอว่าสุกเต็มเต็มที่แล้วเนาะถือว่าสมบูรณ์ละถือว่าสมบูรณ์ละความสุกมันนี่นะ เนาะตัวนี้คันคันกินในลักษณะนี้นี่นะตัวนี้เนี่ยคันกินในลักษณะนี้นี่เือว่ายังอยากสมอยู่ได้นี่เนาะยังอยากชมอยู่แต่ถ้าหากว่ากินนั่นโตสีดำๆแบบสีเห็นบ่ยู่ในมือมันมันมันจะออกหวานหวานบ่มีรสสมเลยเนาะออกหวานแบบ โอ้เถอว่าแซบแซบอลไรเนาะกันผู้ได้ได้กินอลไรกัสิู้ว่ารสชาติมันเป็นองไรอันนี้เอินว่าหมักมอนเนาะหมักมอนหนักมอนใบมันเพิ่นเอาไปเรียงมอนน่ะนะเนาะมอนมอนเลียงมอนนะเนาะแต่ว่าคือสิบูกันพันนี่ดอกไปเรียงมอนพอพันนี่นี่มันเป็นใบใบน้อยมันจะมีพันพันหนึ่งใบใหญ่ใบดกใบหลายพิสิแมนพันนั่นละแม่นปลูก ไว้เฉพาะเรียงมอนเนาะอือจบบหวานตัวที่ออกอันสีแดงๆสีดำๆดำกินนี่เนะ่ะมันจะออกรสสมสมเนี่ยเนะาะแต่ว่าตัวดำๆทั้งหมดนี่มันออกหวานแบบสมนหยนึงเนาะอือคักๆเจ้าของผลิตริกินได้นีเนาะ มาหลักปิดกินของเจ้าของวันนี้มากบสซี่นี่แบสซี่นี่ชมนี่ยังสมอยู่ตัวนี่ปลูกกับบริยากปลูกส่กระทางทุกคนปลูกส่กระถางนะ เอาดินใส่กระถางในกรปลูกชื่อว่าฟุ่นน้ำอาหารนมันลงอยู่ในกระถางเดียวนี่จบเลยเนาะฝุ่นที่เขาใส่ลงไปมันเม็นบ่บเซียบทางใดเลยอยู่ในนี้เลยเนะาะคักๆๆๆเอาคลิปนี้ก็อยอากว่าจบซํานี้เลยเนาะทุกคนมาอัปเดตเนาะมารีวิวให้เบิ่งต้นอันนามอนน,น้อย แต่ว่าหมากหมากเนื้อต้นหมากเนื้อต้นอันนีเนาะบางต้นนะต้นบางใหญ่นะบริมีหมากอันดีเลยหมากมันยองมันแขงแต่อันนี้ต้นเนื้อนอยแต่ว่ามากกันเต็มเอาจบคลิปนี้ไ้เท่านี้เนาะทุกคนเนาะหากว่ามีสาระได้ประโยชน์เนี่ยล่ะก็อย่าลืมกด subscribe ล้ำเด้อทุกคนฝากซองใน้อน้อยในี่เด้อเพื่อให้ใหญ่น้ำพิ่นเด้เนาะ อย่างู้คือกันว่าขันถึงพันคนติดตามแล้วตามกดตามเกณฑ์ตามเงืเ่อนไขของเพิ่นแล้วมันสี่เกิดยังขึ้นเนาะคืออยาางหูหคือกันก็ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบใจบ๊ายบาย